สวัสดีค่ะ หงนะคะ จากเพจใช้ดีบอกต่อค่ะ กลับมาแล้วหายไปนานมาก จนหลายคนคิดว่าเอ๊ะ ปิดเพจหรือเปล่าหรืออะไร ไม่ได้ปิดค่ะ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้มันมีความเหมือนแบบสับสนวุ่นวายในชีวิตนิดหน่อย ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเคลียร์ได้แล้วก็เลยกลับมาทำวิดีโอให้ดูกันได้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยหลังจากที่เราห่างหายกันไปนาน ขอเปิดด้วยแบบ ต้อนรับการกลับมาด้วยการแบบเห่อชุดหนึ่งก่อนนะคะ เริ่มเลยเพราะว่าของก็ประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากมีประมาณหนึ่งนะคะ จะได้ไม่ช้า เริ่มจากชิ้นแรกนะคะ อันนี้ได้มาสักพักแล้วต้องขอโทษแบรนด์จริงๆที่ไม่ได้เอามาพูดนะคะ ก็คือ ลองใช้ไปแล้วด้วยนะคะ ก็ค่อนข้าง ถือว่าเป็นแบรนด์ไทยที่โอเคเลยนะคะ คือแบรนด์ เดี๋ยวนะมิราเซ่ Multi Moisture Rich Body Oil นะคะ คือแบรนด์มิราเซ่นะ เห็นไหม กล่องแบบยาวๆนะคะ อันนี้ มิราเซ่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น body oil ที่ เนี่ยเป็นขวดอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อก็แบบไม่ได้หนักมาก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าหงอะเห่อให้ดูไปหรือยัง หงก็เลยเอามาให้ดูอีกทีนึงนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นวดและบำรุงผิวนะคะ ก็เขาจะมีสารสกัดจากน้ำมันธรรมชาติต่างๆเนี่ยแหละช่วยให้ผิวนุ่มอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากอาบน้ำตอนกลางคืนหรือใครที่ผิวแห้งมากๆ ไม่มีปัญหาเรื่องการใช้กลางวันก็สามารถใช้ได้ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ จะเห็นเนาะ คือเป็นเนื้อแบบ สีเหลืองอ่อนถ้าดูจากขวดอะค่ะ เนี่ยไหลแบบ คือไม่ใช่ออยที่เนื้อแน่นมากแต่มันจะมีกลิ่นแบบเย็นๆสบายๆสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่กลิ่นดอกไม้นะ เป็นกลิ่นพวกแบบ เหมือนยูคาลิปตัสเย็นๆนะคะ แล้วก็ใช้ทาผิวให้ผิวแบบว่า glow สว่างสวย เพราะมันเป็น oil เห็นไหมเห็นความแบบ เห็นความ oil ไหมข้างนี้แห้งแต่ข้างนี้จะมีความแบบ วุบวับนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ทาผิวได้สำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆ หรือว่าคนที่ชอบนวดตัวแล้วแบบอยากเอาน้ำมันไปเอง มั่นใจในน้ำมันอะไรเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็น่าสนใจนะคะ เขาเป็นน้ำมันธรรมชาติทั้งนั้นเลย มันไม่ใช่น้ำมันที่มาจาก น้ำมันเนื้อหนักอะที่จะทำให้อุดตันหรือว่าเหนียวไม่ซึมอะไรค่ะ อันนี้คือซึมลงผิว แต่ว่าก็ใช้เวลานิดนึงเพราะเขาเป็น oil เนอะ ขอบคุณมิราเซ่ด้วยนะคะ อันนี้มิราเซ่ส่งมาให้ ไหนๆก็เปิดแล้ว คือจริงๆที่ยังเก็บกล่องไว้เนี่ย เพราะว่าจะเอามาเห่อให้ดูเนี่ยแหละ วางไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้เลยนะคะ ต่อไปเป็นของที่ ซื้อมาบ้าง อะไรบ้าง เดี๋ยวขอหาก่อน เพราะว่ามีข้าวของ เดี๋ยวมันจะมีวิดีโอใช้หมดแล้วซื้อต่อมาเลยนะ เพราะสะสมมาสักระยะหนึ่งแล้ว อ่ะ เป็นอันนี้ก่อนละกัน ไหนนะ อ่ะ อันนี้ก่อน อันนี้เนี่ยคือ ไป กูเม่มาร์เก็ตมา แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับฟัน มาใช้เนื่องจากว่ายาสีฟันจะหมดแล้วก็อยากลองเปลี่ยนดูอะไรเงี้ยค่ะยี่ห้อนี้ไม่เคยใช้เลยแล้ว มัน เหมือนไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันโอเคก็เลยลองดูนะคะอันนี้คือ sensodine Multi Care นะคะ sensodine Multi Care อันนี้เขาจะช่วยเรื่อง การเสียวฟัน Repair and Protect เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะลดอาการเสียวฟันได้ไหมหลังๆแบบ เริ่มมีอายุเริ่มมีอาการเสียวฟันอะก็เลยแบบว่าเอามาลองดูนะคะอันนี้คือเขาผสมฟลูออไรด์อะไรอย่างนี้แล้วในแพ็คเนี่ยเขาแถมฟรีอันเล็กๆสำหรับเดินทางด้วยนะคะ sensodine เพื่อนบอกว่าดีอ่ะก็เลยเอามาลองเดี๋ยวดีไม่ดียังไงจะลองบอกดูนะคะ อีกอันนึงก็คือ Sparkle Whitening Kit นะคะอันนี้เป็นเหมือนกับ เจลฟอกสีฟันที่มันจะมาในกล่องแบบนี้นี่ Sparkle นะคะแล้วก็ในนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย เจลสำหรับฟอกสีฟันใช่ไหมแล้วเขาจะมีแถบวัด สีฟันมาให้ด้วย เห็นนะเปล่า ก็คือจะมีแถบวัดสีฟัน อันนี้ นะคะพร้อมกับ เจ้านี่คือเจลใช่ไหมเจลฟอกสีฟัน แล้วก็มีฟันยางไม่ใช่ฟันยางอ่ะมันเหมือนแบบ เอาไว้กัดอ่ะคือเราจะต้องบีบน้ำยาลงไปตรงช่องนี้แล้วก็กัดเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง นะคะ เห็นไหมมันจะใสๆพร้อมกับไอ้กล่องใส่เพราะว่า1หลอดเนี่ยมันใช้ได้หลายครั้งแล้วก็เขาให้ใช้1สัปดาห์ติดต่อกัน ซึ่งอันเนี้ยเจ๊ยังไม่ได้เริ่มใช้เลยเดี๋ยวเริ่มใช้แล้วผลยังไงจะมาบอกนะคะ คือจริงๆอยากซื้อมาเล่นอยากซื้อมาลองนั่นแหละไม่ได้มีอะไรมากมาย หมดไปผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับฟันยังไม่รู้ดีหรือเปล่านะพวกเนี้ยเอาจริงๆก็คือโอ๊ยเก็บใส่เข้าไปไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็กล่องก็ bye bye ไปอันนี้วางไว้บนโต๊ะคือข้างหลังเนี่ยถ้าเห็นนะกระจัดกระจายกระจุยมากเพราะว่ารื้อของแบบจัดของนู่นนี่นั่นนะคะอ่ะแล้วก็มีอันนี้ที่ซื้อประจำอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะ Biore Pore Pack นะจ๊ะ เดี๋ยวจะใช้เลยเหมือนกันต่อไปไปเร็วมากรีบเพราะมีหลายคนบ่นว่าวิดีโอยาว นี้ยาวมันจะใช่เจ้เหรอเจ้ต้องพูดเยอะไว้ก่อน ต่อไปนะคะเป็น make up ไหมผสมผสมกันไปแล้วกันเนาะต่อไปเป็น make up palette นะคะจาก Beauty Buffet นะคะแบรนด์ Gino McCray อลังการงานสร้างมากเลยบอกให้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น The Professional Makeup 24 Color Eyeshadow Palette เขามี 24 สีอยู่ใน palette นี้เธอ ราคาก่อน 590 บาท คือถ้า 24 สีเป็นแบรนด์อื่นนี่คือแบบว่าแพงมากนะ จะราคาสูงกว่านี้มาก แต่อันนี้ก็คือมาแบบ 24 สีแบบนี้ มีความแบบตรงนี้เป็นสี ตรงนี้มีความเป็นสีแบบว่า neutral เนาะ แล้วฝั่งนี้ก็จะสามารถ smoky ได้อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลอง swatch ไหมเอาสีอะไรดี ในนี้มันจะมีสี matte อยู่ 24 สีใช่ไหมมีสี matte อยู่ 1 2 3 3 สีที่เหลือเนี่ยเป็น shimmer หมดเลย เป็นเนื้อแบบเนื้อมุกและเนื้อ shimmer ทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา swatch สีน้ำตาล matte ให้ดู โอ้สีดีนะเธอ Gino McCray เนี่ย ดูดิ สีคุกมีความแบบว่าติด อีกอันนึงเป็นสีออกกะปิหน่อย สีกะปิเนี้ยสวยเป็นน้ำตาลกลางอะสีกะปิ ทำไมถึงเรียกว่าสีกะปิไม่รู้แบบเรียกตามคนมีอายุมากเลยอะ <laughs> สีเนี้ยสีกะปินะคะ แล้วก็ลองสี neutral ที่เป็นไอ้สีแบบ shimmer ที่เป็นสีทองก็แน่นหนักนะจ๊ะเธอไม่เบาไม่เบา นี่สีทองเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นะคะ อ่ะจบไป Gino McCray 590 บาทนะคะ ถือว่าเอาจริงนะ ถ้าแบบ ยังไม่ได้ลองแต่งเลยอะแต่ว่าถือว่าคุ้มค่า เพราะว่ามัน สีเยอะราคาแบบว่าสู้ไหว แล้วก็ใช้ทุกวันได้ เพราะมันเป็นสี neutral นะคะ อาจจะใช้ match กับ palette ที่เป็นสี matte ที่ไม่ใช่สี shimmer ได้ดี แล้วก็มีกระจก แต่กระจกอะทำไม่เต็มอันนะไม่รู้ทำไมอะคือจริงๆถ้าทำเต็มอันจะเก๋มากเลยนะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวจะแต่งเป็นลุคแล้วก็แบบถ่ายรูปให้ดูนะคะ ขอบคุณ beauty buffet ด้วย ต่อ beauty buffet Gino McCray ก็ยังส่งอันนี้มาให้ด้วยนะคะ ซิลิโคนพัฟที่เขาฮิตกันอะแกะเลย คือมันเป็นพัฟซิลิโคนที่เขาแบบว่าฮิตเอามาเล่นกัน หนักหนาเนี่ยแหละ เอาไว้ลงรองพื้นอะไรอย่างนี้ เจ๊ยังไม่เคยเล่นเลยอะ ถือเป็นโอกาสดีที่ Gino McCray ส่งมาให้นะคะ ก็คือหาซื้อได้ที่ Beauty Buffet เนาะ อันนี้เนี่ยราคา 180 บาท เขามันไม่เกิดให้ก่อให้เกิดการอุดตัน เพราะว่ามันดีเนื่องจากมันไม่มีรูไม่มีอะไรเลยเห็นปะ คือใช้เสร็จล้างน้ำฟึบแห้ง ไม่มีรูไม่มีอะไร แต่ว่าหงยังไม่เคยเอามาลองเกลี่ยรองพื้นจริงๆเลย เพราะว่าชอบเกลี่ยรองพื้นด้วยนิ้วมากกว่าการใช้พัฟหรือใช้แปรง แต่อันนี้เดี๋ยวจะลองดูนะคะ เป็นใสปิ้งอย่างนี้เลย เหมือนซิลิโคนใส่นมอ่ะ เนี้ยนะคะ อ่ะ แล้วก็มีซองเก็บเป็นซิปล็อกด้วย อันนี้เป็นถุงซิปล็อกนะคะ 180 บาท ไปตามหากันได้ นี่แบรนด์ส่งมาให้เหมือนกัน อึ๊บ ต่อไปนะคะ เป็น Beauty Cottage นะคะ อันนี้เนี่ย คุณเจสซี่ส่งมาให้ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวนะ ใช่ คุณเจสซี่จาก beautyplazaonline.com นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ beauty buffet อ่ะเขามีช่องทางการขายออนไลน์แล้ว บางคนขี้เกียจไปช็อป ขี้เกียจเดินห้าง ขี้เกียจหาที่จอดอะไรเงี้ย สามารถไปช็อปออนไลน์ได้นะคะที่ beautyplazaonline.com นะคะ เดี๋ยวหงจะขึ้นให้ที่กล่อง description ข้างล่าง อันนี้คืออันนี้ดูก่อน ตรงเนี้ย ซึ่งอาจจะมองไม่เห็นหรอกเพราะตัวเล็กมากนะคะ ขอบคุณคุณเจสซี่ด้วย คุณเจสซี่เนี่ยเป็นคนดูแล Beauty Plaza Online ซึ่งส่งของมาให้ก็ขอบพระคุณค่ะ ทีนี้เรามาดูของที่เขาส่งมา คือใน Beauty Plaza Online เนี่ยที่สิ่งที่เขามีขายก็คือ Beauty Cottage Beauty Buffet Made in Nature แล้วก็ Beauty Idol นะคะ ซึ่ง Beauty Idol เป็นแบรนด์น้องใหม่เราอยากลองเล่นมากเลย เดี๋ยวเราจะลองดู อันนี้เนี่ยเขาส่งมาให้สักพักแล้วแหละ แล้วก็มีความไม่ได้ลองเกิดขึ้น อึ๊บ สิ่งแรกที่ส่งมานะคะ ก็คือ Sweet Lolita ถ้าจำได้นะ เจ้เคยรีวิวลิปสติกของ Beauty Cottage เป็นที่เป็นแบบ Sweet Lolita 10 สีเยอะๆสีอะแล้วก็แบบถ่ายรูปลงในเพจทุกวันทุกวัน 10 สี 10 วันอะไรอย่างเงี้ยกับ Beauty Cottage นะคะ อันนี้เนี่ยเขาออกแตกลายมาเป็น Radiant Face Primer นี่ นะคะ เป็น Primer ที่ ทำให้ผิวแบบ เนี่ยมันเป็นเหมือนเนื้อซิลิโคน เห็นไหมจ๊ะ ให้ผิวเรียบเนียนอะไรอย่างนี้แบบเกลี่ยไปแล้วแบบว่า ลื่นอะลื่นผิวอะคือแบบว่าทำให้ผิวมันแบบ ลื่นไม่มีความเขาเรียกอะไรขรุขระอะไรอย่างนี้เกลี่ยรองพื้นได้ง่ายขึ้น เป็นแบบเนื้อแบบกึ่งกึ่งซิลิโคนนะเขาเบลอด้วยเบลอแล้วก็ smooth นะคะ อันนี้เนี่ย เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย ควบคุมความมันเติมเต็มร่องริ้วรอยนะคะ แต่ว่าไม่บอกราคาหรือ 295 บาท น่าลองมากบอกเลย เพราะว่าเจ๊ลองเนี่ยเมื่อกี้ลองลูบที่มือนะ work นะคะ ตัวนี้ Primer จาก Beauty Cottage นะคะ ไหนๆแกะแล้วเปิดแล้วลองแล้วก็ใส่เกะค่ะ เตรียมตัวได้รับการใช้งานเลย ต่อไปนะคะ เป็นแป้งมาด้วยกัน อันนี้ก็ออกมาเป็นรุ่น Sweet Lolita เหมือนกันนะคะ ส่งมาให้หงสองสี ซึ่งหงคาดว่า ทางแบรนด์คงไม่แน่ใจว่าหงใช้สีอะไร ซึ่งตัวหงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เนี่ยเป็นแป้งเพรสนะคะสองสีเนื้อนุ่มเนียนละเอียด ตลับเป็นทรงดอกซากุระด้วยราคา 350 บาทนะคะ มีสารสกัดจากซากุระผสมวิตามิน E แล้วก็มี SPF 25 ด้วย ส่งมาให้หงเนี่ยเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 Nude Skin กับ Natural Skin นะคะ รู้สึกว่าเบอร์1จะขาวไปด้วยสำหรับหงคือจริงไม่ขาวไปหรอกแต่หงไม่ชอบนี่ตลับเขาเป็นแบบนี้นะคะ น่ารัก แล้วก็ข้างใน ก็มีกระจกสวยงามกระจกแบบว่าส่องได้จริง กิ๊บเก๋แล้วก็เป็นสีนี้คือเป็นแป้งที่ไม่ผสมรองพื้นน่ะ แป้งเพรสอะคือเหมือนเอาไว้เซ็ตรองพื้นเติมระหว่างวันอะไรแบบนี้ทำไมไม่โฟกัสอยู่ดีๆก็กลับมาไม่โฟกัสเลยแล้วนี่นะจ๊ะ แป้ง เดี๋ยวจะลองแล้วก็จะแบ่งให้แม่ใช้ด้วย1อันเพราะว่าส่งมา2อัน ราคาที่บอกไปนะคะ350 บาท ไปจัดกันได้นะจ๊ะ ต่อไป ยังไม่หมด อันเนี้ยตลกมากเลย ไปโรบินสันมา คืออยากได้ชุดนอนแต่ว่าอยากได้ชุดนอนที่ใส่สบายมากๆก็เลย สวัสดีค่ะห่านคู่นะคะมีใครเคยรีวิวหรือเห่อห่านคู่ไหมวะ หรือเจ้เป็นคนเดียว125 บาทมีทุกไซส์ให้เลือกสรรและผ้าดีผ้านิ่มใส่นอนสบายบือมากนี่ เห็นไหม ใส่นอนมีความแบบใส่สบายใส่คือเอาจริงๆปกติแล้วเจ้อะชุดนอนเนี่ยนะ อย่าเรียกว่าใส่เลยเพราะว่า โป๊มากหรือบางทีก็มีความไม่ใส่หรือใส่เสื้อคลุมอาบน้ำนอนไปเลยอะไรแบบนี้แต่ว่า อันน่ะมีเสื้อยืดใส่สบายๆไว้สัก2ตัวเจ๊ซื้อมา2ตัวนะคะ125 บาทเขามีคอวีคอกลมแล้วก็คอปาดแบบเมื่อกี้เนี้ยลองดูคือใส่สบายจริงๆแล้วมันแบบผ้ามันนิ่มมันไม่ระคายเคืองผิวมันแบบว่า หรือถ้าคนแบบว่าไม่อยากซื้อตัวใหญ่ใช่ไหมก็ซื้อตัวที่มันพอดีตัวใส่ไปข้างนอกใส่เป็นข้างในใส่เสื้อข้างนอกคลุมอะไรเงี้ยเจ๊ว่าห่านคู่มันคลาสสิกอะเอาจริงมีใครไม่รู้จักไหมเสื้อตาห่านคู่ หรือว่าแบบ วัยรุ่นเด็กๆกว่านี้มันไม่รู้จักแล้ววะคือยังไงดี อ่ะต่อนะคะต่อไปเป็นถุงนี้คืออันนี้ไม่ใช่ถุงแบรนด์เราเอาถุงมาใส่เองเนื่องจากว่า แกเอ้ย ขวดนี้ใหญ่แบบมโหระทึกมากอะ่ะ คือเป็นแบรนด์ที่ออกผลิตภัณฑ์ใหม่บ่อยมากๆอุ้ย ทำไมล่ะทำไมถึงบิดออกมาอย่างนั้น ใส่ได้รับการกระแทกจากการเดินทาง คือแบรนด์ Beauty Cottage Beauty Buffet เนี่ยเขา Beauty Buffet เนี่ยเขาจะมีแบรนด์ลูกเยอะมากใช่ไหม ทั้ง Sentio Milk Plus ใช่ไหมมี Gino McCray อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็ในแต่ละลายของเขาก็จะมีออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆตลอดซึ่ง อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อาบน้ำจาก Sentio นะคะเซนขวดใหญ่มากดูเทียบ ใหญ่มากอันนี้เป็นรุ่น Tomato Lycopene นะคะแล้วก็ Nano Multivitamin อันนี้เป็นครีมอาบน้ำมะเขือเทศกับ body lotion มะเขือเทศ อันนี้เขาเขียนว่าเป็น body essence มะเขือเทศนะคะ อันนี้เจ๊เห่อให้ดูในเพจไปแล้ว ขวดละ 250 บาท แกใหญ่บิ๊กบึ้มมาก อาบไปดิ อาบวนไปดิ ทาวนไปเลย คือเปลืองได้ไม่เป็นไรอะ700 ml 250 บาท ทาทิ้งทาขว้าง อาบทิ้งอาบขว้าง จะบีบเยอะแค่ไหนก็ได้ นะคะ อันนี้เป็นกลิ่น เป็นมะเขือเทศ เขามีสารสกัดจากไลโคปีนให้ผิวขาวอมชมพู ผิวสวยอมชมพูนะคะ คือเนื่องจากว่าไลโคปีนเป็นสารสกัดจากมะเขือเทศที่ได้จากมะเขือเทศ แล้วเป็นสารสำคัญที่ทำให้ผิวสวย จะบอกให้กินมะเขือเทศเยอะๆดี อ่ะ ต่อ อันนี้เขาเปลี่ยนจากกินมาเป็นอาบแล้ว อีกอันนึงนะคะคือกลิ่น Cherry Blossom ซึ่งก็จะมี Body Lotion กับ Bath Cream อันนี้เดี๋ยวนะ มันต่างกันตรงที่ว่าอันนี้เป็น Body Essence Bath Cream เหมือนกัน อันนี้เป็น Body Essence ส่วนซากุระจะเป็น Body Lotion นะคะ ซึ่งความแตกต่างของโลชั่นกับ Essence อ่ะ มันคงเป็นเหมือนแบบ อันนี้จะมี extract มีแบบว่าช่วยบำรุงผิว ส่วนอันนี้ทำให้ผิวนุ่มอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเนื้อโลชั่นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเจ๊ขอลองใช้ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยแบบว่า เขามีมานี่ไงจุดเด่นของทั้งสองรุ่นก็คือมีนาโนมัลติวิตามินนะคะ ที่ในรูปของไลโปโซมช่วยเติมเต็มอาหารผิว แล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นไว้ได้นานขึ้น อันนี้มะเขือใช่ไหมอันนี้กลิ่น Cherry Blossom ก็จะออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น สีชมพูกลิ่นหวานดอกไม้น่ารักนี้ 250 บาทเหมือนกัน ทั้ง 2 อย่างเลยนะคะ เลิศอะขวดใหญ่โตมโหฬารแล้วหอมนะ เมื่อกี้แอบดมคือมีความหอมมากๆนะคะ ต่อไปสุดท้ายแล้วแก สุดท้ายแล้วนี่คืออลังการสุดๆ ถุงนี้เห็นไหมว่าเขียนว่าเซลล์ เนื่องจากว่าไปเดินที่โรบินสันนี่แหละที่ได้เสื้อห่านคู่นั่นแหละ แล้วมันมีเซลล์ของ CMG อย่างที่รู้กันนะคะ ในแบรนด์ CMG ก็จะมี Laura Mercier มีThe Body Shop มี Payot มี clarins ซึ่งสิ่งที่ได้มาคือ clarins เอาจริงๆนะ ในเวลาปกติสิ่งที่เจ๊ซื้อจาก clarins นั้น คือตัว double serum ที่ใช้กับหน้า only คือตัวเนี่ยเคยซื้อเคยใช้แต่ว่าไม่ได้ประจำเพราะว่าราคาก็ไม่เบา ราคาก็ไม่เบาอยู่ คือไม่สามารถซื้อใช้ได้ในวันปกติเอางี้ดีกว่า คือไม่สามารถซื้ออาบน้ำมาอาบแบบว่า โดยที่อาบทิ้งอาบทิ้งอาบทิ้งในราคานั้นได้ เพราะฉะนั้นก็จะรอช่วงที่เขาจะมีเซลล์ซึ่งบ่อยมาก สิ่งที่เขาเอามาเซลล์ก็คือสิ่งที่ ผลิตมานานแล้ว แต่ยังไม่หมดอายุ เช่นสมมติว่าผลิตจะหมดอายุปีหน้า หรือจะหมดอายุสิ้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งของมันยังไม่ได้ผ่านการเปิดมันยังไม่หมดอายุมันแค่ใกล้เขาต้องระบายสต็อก เพราะฉะนั้นคนที่เอาก่อนนะคนที่คิดจะซื้อตุนคือคนที่คิดว่าใช้ทันแน่ๆคนที่คิดว่าเฮ้ยเลือกอันที่มันหมดอายุยืดออกไปได้มากที่สุดพร้อมกับคุยกับ BA ด้วยนะว่าแบบเอ้ยมันยังโอเคใช่ไหมซึ่งเจ๊ลองแล้วคุณภาพของมันเหมือนเดิมแต่แค่ว่ามันเขาต้องระบายสต็อกแค่นั้นอะไม่พูดพร่ำทำเพลงมาดูสิ่งที่ได้มา สิ่งแรกคือ อันนี้ มาเป็นแพ็คนี้งงวะ มันคือ อันนี้ค่ะ ตัวโทนิกนะคะเป็น tonic body treatment oil pure plant extract สำหรับ firming toning คือปกติจะเป็นขวดใหญ่แต่อันนี้เป็นขวด 30 ml นะคะเป็นน้ำมันที่เวลาอาบน้ำเสร็จตัวหมาดแล้วก็ใช้เพื่อเป็นการแบบว่า firming อ่ะกระชับผิวใช้ได้ทุกส่วนตั้งแต่คอไปจนถึงปลายเท้ายกเว้นหน้าอก เพราะเราคงไม่อยากให้มันกระชับหรือเล็กลงใช่ไหมนั้นก็ไม่ต้องเว้นหน้าอกไว้นะคะเป็นน้ำมันนวดตัวก็ได้แล้วที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่า4ขวดเนี่ย ก็เท่ากับ120 ml ใช่ปะ 1,200 บาทแถมอีก4ขวด ใช้วนไปค่ะ จบ น้ำมันเนื้อแน่นนะอย่าลืมเนื้อแน่นหนักแล้วกลิ่นแบบสปาสปากลิ่นแบบกลิ่นดีมากเอางี้ ต่อไป เป็นแพ็คนี้ อ่ะผิดข้าง แพ็คนี้เนี่ย ซื้อ2แถม1ซึ่งจะแถมยังไงก็ได้แถมคละหรือแถมเหมือนกันก็ได้นะคะอันนี้คืออีกหลอดหนึ่งเปิดแล้วอยู่ในห้องน้ำนะคะ เขาขายแพ็คละ400บาท อันนี้เนี่ยแพ็คหนึ่งหลอด100 ml 200 ml 400 บาทถือว่าคุ้มนะคะอันนี้เป็นสครับ ของ clarins เป็นสครับที่เป็นเนื้อนมขออนุญาตไม่แกะให้ดูนะคะเพราะว่ามัน ไม่อยากเปิดแล้วเดี๋ยวใช้ไม่ทันเนาะ เพราะว่าเปิดไปแล้วหลอดหนึ่งอ่ะทีนี้ซื้อ2แถม1ใช่ไหมเจ๊ก็เลยเลือกสครับซึ่งจริงๆเลือกผิดไม่ควรเลือกเพราะว่าสครับมีอยู่แล้วพลาดมากแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ลองดูไปเรื่อยๆนะคะควรจะเลือกเจ้าสิ่งนี้มาทั้งหมด อันนี้เนี่ยอ่ะตายแล้วแล้วฉันก็ใส่กลับเข้าไปในห่อแล้วมันจะมีหลอดที่ฉันเปิดไปแล้วแล้วฉันก็ อันไหนวะ ตาย อันนี้เปิดไปแล้ว ความโกะกังความเบลอและความทุกอย่าง อันนี้คือ ดูก่อน อันนี้คือ Super Restorative Redefining Body Care for Abdomen and Waist อันนี้คือครีมที่เอาไว้นวดพุง คือตอนนี้เจ๊ลดน้ำหนัก เพราะว่าตัวจะแตก คือไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ แกฉันอ้วน แต่จริงๆฉันไม่ได้อ้วน ฉันพูดเพื่อให้ทุกคนมาบอกว่าไม่เว้ย แกไม่ได้อ้วน กูอ้วนจริงๆ คือฉันอ้วนจริงๆ คือน้ำหนักมัน ดีดเด้งขึ้นมาเยอะมาก เนื่องจากการกินดึก การเมาท์มอยไปพบปะเพื่อนฝูง อีเพื่อนกลุ่มเดิมๆนั่นแหละที่แบบ ถ้าคนที่เป็น friend ใน Facebook หรืออะไรเงี้ยอาจจะเห็นเพื่อนแก๊งเดิมๆที่แบบว่า เดี๋ยวก็ after you เดี๋ยวก็แบบอาหารญี่ปุ่น เดี๋ยวก็บุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็มันจะมีความผิดพลาดในส่วนของน้ำหนักเกิดขึ้น นี่ยังกังวลใจว่าหยิบหลอดที่เปิดแล้วมาปะวะ อ่ะ อันนี้เนี่ยมันเป็นครีม มันเป็นกึ่งเจล เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้เปิดแล้วจริง เนี่ยมันเป็นกึ่งเจลแบบนี้ ซึ่งเอาไว้นวด ช่วงหน้าท้องเอว ให้มันเกิดมีความเอวขึ้นมา อย่างนี้ แล้วพอนวดไปเนี่ย มันมีความเย็นเกิดขึ้นแบบเห็นชัด คือหมายความว่าสมมติอาบน้ำเสร็จใช่ไหม ทาโทนิกเกาะทาไอ oil เมื่อกี้ก่อนหมาดๆซับตัวแห้งปุ๊บ มาทาตัวนี้ตรงเอว แล้วตรงเอวมันจะรู้สึกแบบร้อนๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันกำลังทำงานอยู่อะนั่นแหละ ก็เลยซื้อมาลอง4หลอด ซึ่งคิดว่าถ้ามัน work มันก็คงต้องประกอบกับการออกกำลังกายแหละ มันไม่สามารถแบบฟึบแล้วหายไป แต่ว่ามันก็คงช่วยให้มันมีความ firm ขึ้น กระชับเล็กลงอะไรอย่างนี้ เป็นความแบบสบายใจ แล้วถ้ามัน work ก็คงมันมีจัดเซลล์บ่อยๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเจอกันอีกนะจ๊ะ ต่อไปอันนี้เนี่ย เคยใช้แล้วเป็นขวดเล็ก แล้วรู้สึกชอบ เป็น Body Lift Cellulite Control Target Early and Stubborn Cellulite Smooth Firm and Refined 1 แถม 1 ขวดใหญ่ไซส์เต็ม อันไหนใช้แล้วอีก ดูความแบบ โปะกังนะเว้ย แล้วเดี๋ยวก็ไปเปิดขวดที่แบบว่า เนี่ยถูกต้องอ่ะ อันนี้นะคะ ขวดเป็นอย่างนี้ อันนี้เนี่ยเอาไว้ทาพวกแบบต้นขาต้นแขนก้นที่เป็นเซลลูไลท์ เซลลูต่างๆก็จะดีขึ้น ลักษณะเป็นเนื้อเจลเหมือนเมื่อกี้แหละ ไอตัวเนี้ยกลิ่นแบบ คือมีความแอลกอฮอล์อะแต่พอทาแป๊บนึงมันก็หายไปนะ แต่ตัวเนี้ยคือกลิ่นจะแบบนวลนวลกว่า แล้วเวลาทารู้สึกทาปุ๊บก็นวดนวดใช่ไหม นวดขึ้น นวดนวดกลมๆ นวดวนๆ นี่ เวลาทาเห็นชัดเลยเว้ยว่า มันเย็น มันทำปฏิกิริยา มันแบบว่า มันรู้สึกได้ว่าครีมอ่ะมันทำงาน โอ้ยหยดย้อยย้อย ครีมอ่ะมันทำงานอยู่อ่ะ คือรู้สึกได้แบบว่าเห็นชัดมาก เพราะฉะนั้นก็ได้ความสบายใจไปอีกหนึ่ง หรือจะเอาไปให้ที่ร้านนวดที่นวดกันประจำอยู่แล้ว ให้เขาตบให้เขานวดให้ก็ได้ พวกนี้ ไม่ใช้ที่หน้าอกเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันลดอ่ะ มันก็มีโอกาสเสี่ยงที่หน้าอกแกจะเล็กลงเพราะฉะนั้นก็ไม่นะคะ clarins เขามีครีมที่เป็นนวดหน้าอกเลยนะตอนแรกอ่ะเจ๊จะซื้อมาเว้ยแล้วแบบว่าก็ถามพี่ BA ซึ่งน่ารักมากก็ถามว่ามันต้องใช้ประมาณกี่ขวดคะมันถึงเห็นผลมันจะมีในเรื่องของแบบยกกระชับหรือทำให้แบบตึงขึ้นกับอีกแบบนึงคือแบบเหมือนทำให้มัน firm ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมี2แบบนั่นแหละคือก็เลยถามเขาเขาบอกโหก็ต้องใช้เวลาค่ะขวด2ขวดก็คงแบบ ยังไม่เห็นผลนะคะอาจจะต้องใช้ต่อเนื่องยาวนานแต่มีลูกค้าที่ใช้ต่อเนื่องแล้วแบบหน้าอกเขาสวยมากอะไรเงี้ยเจ๊ก็แบบมีความอยากได้มากแต่ถ้ามันต้องใช้หลายขวดต่อเนื่องขนาดนั้นในราคาแบบนั้น 2,000 ปลาย 2,000 กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ขออนุญาตลองตามหา ทางเลือกอื่นก่อนถ้ามี จะดีกว่าแต่ถ้าไม่มีจริงสุดท้ายแล้วอาจจะต้องพึ่งเพราะว่า ก็ไม่ใช่ส่วนที่อยากจะให้มันแบบ ไหลย้อยรอยย้ายไปตามแรงโน้มถ่วงนะจ๊ะจบไปสำหรับclarinsทั้งหมดอันนี้ถือว่าคุ้มมากเพราะว่าได้ใช้จริงและแบบ อยากกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นในส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยในเซลลูในพุง <laughs> อะไรต่างๆคือ เอาจริงๆเจ๊ไม่ได้แบบแนะนำให้ทุกคนจะต้องผอมเกร็งป่วยแต่ทุกคนควรจะ healthy ควรจะสุขภาพดี นึกออกไหมคือถามว่าตอนนี้ที่พูดทำได้ไหมก็ยังแบบ ทุเรียนจำนวนมากหรือแบบว่า after you ตอนดึกออกกำลังกายน้อยแต่ก็เราก็พยายามทำในส่วนที่เราทำได้ให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จบไม่ต้อง พูดเยอะแล้ว <laughs> ดราม่าเหลือเกินคือเหมือนคิดถึงปะวะไม่ได้แบบพูดนานอะแล้วแบบอยากพูดอะไรอย่างงี้หมดแล้วค่ะสำหรับเห่อวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในวิดีโอถัดไปแล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์ต่างๆก็คอมเมนต์ลงมาได้ข้างล่างหรือว่าไปพูดคุยกันได้ที่เพจใช้ดีบอกต่อเหมือนเดิมนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายจ้ะ